สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ อย่าลืมกดให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะ สำหรับใครที่เข้ามาที่ช่องแล้ว ก็อย่าลืมกดดูที่ playlist ของช่องค่ะ อยู่ที่มุมบนขวามือตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกดูคลิปตามหัวข้อที่สนใจได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ฝ้ายจะแบ่งปันวิธีลงทะเบียนตรวจโควิดฟรีสำหรับผู้ประกันตนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยนะคะ ตรวจโควิดฟรีสำหรับผู้ประกันตน เมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมาค่ะ สำนักงานหลักประกันสุขภาพหรือว่าสปสช.แจ้งให้ผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมตามมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ นะคะ ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงติดเชื้อโควิดและอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะ สามารถเข้ารับการตรวจหาเชื้อได้ฟรีค่ะ โดยเริ่มตรวจวันแรกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เองนะคะ ที่อาคารกีฬาเวทหนึ่ง ศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานคร ไทย -ญี่ปุ่นค่ะ โดยคุณสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ย้ำว่าผู้ประกันตนที่จะเข้ารับการตรวจ จะต้องเข้าข่ายเป็นกลุ่มเสี่ยงตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดไว้นะคะ อย่างเช่น มีไข้สูง อุณหภูมิสูง สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียสขึ้นไป ไอ มีน้ำมูก เจ็บคอ จมูกไม่ได้กลิ่น ลิ้นไม่รับรส มีผื่นขึ้น ตาแดง และหายใจลำบากนะคะ ร่วมกับมีปัจจัยเสี่ยงคือ สิบสี่ วันก่อนเริ่มป่วย มีประวัติการสัมผัสกับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า หรือไปในสถานที่ที่พบผู้ป่วยโควิดนั่นเองค่ะ สำหรับขั้นตอนการลงทะเบียนออนไลน์เพื่อจองคิวตรวจ สามารถคลิกเข้าไปที่เว็บไซต์นี้ได้เลยค่ะ เป็นเว็บไซต์ของประกันสังคมนะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะแปะลิงก์เอาไว้ใต้คลิปให้ ก็สามารถกดตามลิงก์ไปได้ง่ายๆเลยนะคะ จากนั้นผู้ประกันตนจะต้องกรอกเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก และก็กรอกข้อมูลประเมินความเสี่ยงตามความเป็นจริงนะคะ โดยเริ่มเปิดให้ลงทะเบียนมาตั้งแต่วันที่ สิบห้า ที่ผ่านมาแล้วล่ะค่ะ จริงๆแล้วฝ้ายทำคลิปนี้ไว้แล้วนะคะ แต่ว่าเกิดอุบัติเหตุ ไม่สามารถนำคลิปมาลงได้นะคะ จะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามค่ะ แต่ว่าตอนนี้แก้ไขปัญหาให้เสร็จสิ้นแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็รีบทำคลิปนี้มาให้ เพราะว่าเขายังคงเปิดรับลงทะเบียนไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายนะคะ โดยแต่ละวันลงทะเบียนได้วันละ สามพัน คนค่ะ หากลงทะเบียนแล้วไม่มาตรวจตามนัดก็จะต้องลงทะเบียนใหม่นะคะ เมื่อเข้ารับการตรวจหาเชื้อแล้วสามารถกลับบ้านได้ทันทีค่ะ เพราะว่าเขาจะส่งผลตรวจทาง เอส เอ็ม เอส ให้ผู้ประกันตนทราบ ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ได้แจ้งไว้ค่ะ ภายใน ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงนั่นเองนะคะ หากพบว่าผู้ประกันตนรายใดตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า จะต้องส่งตัวเข้ารักษาในโรงพยาบาลเครือข่ายในสังกัดประกันสังคมนั่นเองค่ะ โดยผู้ประกันตนที่ติดเชื้อโควิด จะได้รับการรักษาฟรีในโรงพยาบาลเครือข่ายประกันสังคมนะคะ ซึ่งตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด แปดสิบเอ็ด แห่งที่มีความพร้อมมีเตียงรองรับจำนวนมากค่ะ โดยแต่ละวันกำหนดให้ลงทะเบียนได้วันละ สามพัน คน แบ่งเป็นช่วงเช้า หนึ่งพันห้าร้อย คน แบ่งเป็นช่วงบ่ายอีก หนึ่งพันห้าร้อย คนค่ะ หรือจนกว่าสถานการณ์โควิดจะคลี่คลายนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นผู้ประกันตนและอยู่ในกรุงเทพมหานคร สามารถเข้าเว็บตามลิงก์ที่ฝ้ายจะแปะเอาไว้ใต้คลิปให้ไปลงทะเบียนกันได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูหน้าเว็บไซต์ เมื่อเข้ามาที่เว็บไซต์แล้วนะคะ กดตามลิงก์ที่ฝ้ายแปะเอาไว้ให้ได้เลยค่ะ เข้ามาปุ๊บก็จะเป็นหน้าแรกแบบนี้ เป็นหน้าของรายละเอียดที่เขาบอกเอาไว้ว่าสำนักงานประกันสังคม แรงงานเราสู้ด้วยกัน แบบกรอกข้อมูลการตรวจคัดกรอง เซลฟ์สกรีน โควิด สิบเก้า ค่ะ ก็เป็นการคัดกรองด้วยตัวเราเองนั่นเองนะคะ จากนั้นให้เรากรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน ลงในช่องนี้ค่ะ เสร็จแล้วช่องนี้ไม่ต้องทำอะไรนะ พอช่องนี้ช่องที่สอง เขาจะถามว่าเป็นคนไทยใช่หรือไม่ เขาตอบไว้ให้ชัดเจนอยู่แล้วว่าใช่ แล้วก็ตรงนี้ขึ้นให้อัตโนมัติอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องทำอะไรในช่องที่สองนะ จากนั้นค่ะ ให้เรากดไปที่เช็คข้อมูลในพื้นที่สีน้ำเงินด้านล่างเลยนะคะ เช็คข้อมูลระบบค่ะ เมื่อเราอยู่ในหน้าประเมินความเสี่ยงก็ให้คลิกเลือก กรุณาให้ข้อมูลตามความเป็นจริงเพื่อประโยชน์ของท่านค่ะ เขาระบุเอาไว้ชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็คลิกที่ปุ่มสีแดงนี้เลือกได้เลย ถ้าหากว่าอันไหนที่เราเข้าข่ายอาการที่เขาถามมานะคะ ตรงนี้จะมีทั้งหมด สิบสาม ข้อในเบื้องต้นนะคะ เราก็มาดูว่าข้อแรกเขาบอกเอาไว้ว่าถามไว้ว่ายังไงเอ่ย ถามไว้ว่าช่วง สิบสี่ วันก่อนป่วยได้มีการสัมผัสกับสัตว์ปีก ฟาร์ม เลี้ยง ธรรมชาติ ตายผิดปกติหรือไม่ทราบสาเหตุหรือไม่ ถ้าใช่เราก็เพียงแค่กดปุ่มสีแดงนี้ให้เป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ แต่ถ้าไม่ใช่เราก็ให้เป็นสีแดงแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่สอง เขาถามว่า ถามว่าช่วง สิบสี่ วันก่อนป่วย ได้มีการสัมผัสโดยตรงกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอื่นๆ ป่วยตายผิดปกติหรือไม่นะคะ ถ้าได้สัมผัสก็กดให้เป็นสีเขียวเท่านั้นเอง ถ้าไม่ได้สัมผัสก็ให้เป็นสีแดงเหมือนเดิมนะคะ เช็คไปทีละข้อนะ ข้อที่สาม ช่วง สิบสี่ วันก่อนป่วย ไปตลาดค้าสัตว์ปีก สัตว์ป่า หรือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม หรืออาหารทะเลหรือไม่นะคะ ก็เช็คลิสต์ไปทีละข้อค่ะ ข้อสี่ เขาถามว่าช่วง สิบสี่ วันก่อนป่วย ได้อาศัยอยู่หรือเดินทางมาจากพื้นที่ที่มีการระบาดหรือไม่นะคะ ตอบตามความเป็นจริงนะ ข้อห้า เขาถามว่าช่วง สิบสี่ วันก่อนป่วย ได้ดูแลหรือสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยอาการคล้ายไข้หวัดใหญ่ หรือปอดอักเสบหรือไม่ ข้อที่หกค่ะ ถามว่าช่วง สิบสี่ วันก่อนป่วย ได้เข้ารับการรักษาหรือเยี่ยมผู้ป่วยในโรงพยาบาลของประเทศที่มีการระบาดหรือไม่ ข้อเจ็ด ช่วง สิบสี่ วันก่อนป่วย มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยยืนยันโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือไม่ ข้อแปด ช่วง สิบสี่ วันก่อนป่วย ประกอบอาชีพที่มีสัมผัสใกล้ชิดกับนักท่องเที่ยวต่างชาติหรือไม่ ข้อเก้า ช่วง สิบสี่ วันก่อนป่วย ไปในสถานที่ที่มีคนหนาแน่น เช่นผับ สนามมวย หรืออื่นๆ ที่พบผู้ติดเชื้อหรือไม่ ต่อมา ข้อสิบ ค่ะ ถามว่า เป็นผู้ป่วยปอดอักเสบรุนแรงหรือไม่ ข้อสิบเอ็ด เป็นบุคลากรทางการแพทย์ และสาธารณสุข หรือเจ้าหน้าที่ห้องปฏิบัติการหรือไม่ ข้อสิบสอง เป็นผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่ที่มีอาการรุนแรงหรือไม่ และ สิบสาม มีการสัมผัสกับสมาชิกในครอบครัว หรือที่ทำงานเดินทางกลับจากพื้นที่ที่มีการระบาดหรือไม่ ตอบทุกข้อตามความเป็นจริงนะคะ จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างค่ะ จะเป็นเรื่องของอาการและอาการแสดงวันพบผู้ป่วยนะคะ ก็มาดูว่าเรามีอาการไหนบ้าง ถ้าเราไม่มีอาการก็กดให้เป็นสีแดงนะคะ เราก็กดพื้นที่ตรงนี้เห็นไหมคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ แปลว่าเราไม่มีอาการ ถูกไหมคะ กดในปุ่มนี้นะคะ ให้เป็นสีเขียว ถ้าเราไม่มีอาการ แต่ถ้าเรามีอาการเราก็กดปุ่มสีแดงให้เป็นสีเขียวนะคะ ปุ่มก็จะสลับกันทันทีเห็นไหมเอ่ย แล้วเราก็ต้องกรอกรายละเอียดตรงนี้ด้วยนะคะ ถ้ามีอาการนะ แต่ถ้าไม่มีก็ผ่านตรงนี้ไปได้เลยนะคะ ถ้าเราสมมุติว่าเราไม่มีอาการ กดกลับไปก่อนนะคะ ให้เป็นสีเขียวแบบนี้นะ เสร็จแล้วก็จะเป็นเรื่องของข้อมูลทั่วไป กรุณาให้ข้อมูลตามความเป็นจริงเพื่อประโยชน์ของท่านค่ะ ตรงนี้นะคะ เลขบัตรประชาชนตรงนี้จะขึ้นให้อัตโนมัติค่ะ เพราะเนื่องจากว่าเราได้กรอกไว้ตั้งแต่ต้นแล้วนั่นเอง กรอกครั้งเดียวครั้งแรกเลยนะคะ จากนั้นก็จะต้องเป็นข้อมูลส่วนตัวของเราทั่วๆไป วัน วันที่เกิดนะคะ อายุวันเดือนปีเกิดนะคะ สามารถกดที่สามเหลี่ยมขึ้นมาดูนะ แล้วก็เลือกได้นะคะ อายุ อ่ะ ก็เช่นเดียวกันค่ะ เลือกตัวเลขได้ กดตรงนี้ขึ้นมาเพื่อเลือกตัวเลขได้ เบอร์ติดต่อ เบอร์โทรศัพท์ สังเกตดูนะคะว่าอันไหนที่มีเครื่องหมายดอกจันสีแดงอยู่ จะต้องมีความจำเป็นต้องกรอกทั้งหมดนะคะ เพศค่ะ เลือกเพศนะคะ กดขึ้นมาเลือกเพศได้เลย กดตรงนี้นะ กดตรงนี้ขึ้นมาเลือกเพศได้เลยนะคะ คำนำหน้าค่ะ ก็ต้องใส่ลงไปเอง ใส่ลงไปเองได้เลยนะคะ ถ้าอันไหนไม่มีให้กดขึ้นมาเลือกแบบนี้ก็สามารถใส่ลงไปได้เองเลยค่ะ อีเมลจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ เพราะไม่ได้มีเครื่องหมายดอกจันสีแดงไว้ อันนี้เราไม่จำเป็นต้องกรอกก็ได้นะ อันไหนที่ไม่ได้มี ไม่มีเครื่องหมายดอกจันสีแดงค่ะ ไม่จำเป็นต้องกรอกก็ได้ นอกนั้นต้องกรอกนะคะ ที่มีแบบนี้ต้องกรอก กดขึ้นมาค่ะ สัญชาติ อาชีพ แล้วก็เน้นไปกรอกเฉพาะที่เป็นดอกจันสีแดงนะคะ ที่อยู่ตามบัตรประชาชน กรอกให้ครบถ้วนค่ะ รหัสไปรษณีย์ด้วย จากนั้นด้านล่างค่ะก็จะเป็นหากที่อยู่ปัจจุบันตรงตามบัตรประชาชน ให้เรากดในพื้นที่สีเขียวตรงนี้ แต่ถ้าหากว่าไม่ตรงกันก็ให้เรากรอกตรงนี้ลงไปได้เลยนะคะ สมมุติว่าที่อยู่ในบัตรประชาชนที่หนึ่งที่อยู่ปัจจุบันอีกที่หนึ่ง ตรงนี้เราก็ไม่ต้องเลือกแล้วค่ะ เพราะเขาระบุเอาไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ประเภทพื้นที่เสี่ยงค่ะ สามารถกดขึ้นมาเลือกได้นะคะ มีให้เลือกเยอะแยะเลย แล้วแต่ว่าเรา เรามั่นใจว่าเราไปสัมผัส หรือว่าไปในพื้นที่เสี่ยงตรงไหนมา เราก็เลือกประเภทให้ถูกต้องนะคะ เสร็จแล้วต่อมาก็จะเป็นวันที่เข้ารับบริการค่ะ เราก็กดมา เห็นไหมคะว่าตอนนี้โชว์มาว่าเต็มแล้ว ตอนนี้ก็จะเหลือ ยี่สิบหก ที่ยังไม่เต็มก็จะ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นะคะ ในเดือนนี้เราก็เลือกวันที่ยังไม่เต็มนะคะ วันที่เข้ารับบริการ อ่ะ สมมุติเราเลือกเป็น ยี่สิบหก ขึ้นมา จากนั้นเราเลือกเวลาค่ะ นี่เขามีเวลาให้เลือกแล้วนะคะ ว่าเป็นเวลากี่โมง เราก็เลือกได้ สมมุติเราเลือกเป็นช่วง ช่วงเช้า อ่ะ สิบโมงถึงเที่ยง จากนั้นก็กดบันทึกข้อมูลในพื้นที่สีน้ำเงินตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็รอไปตามวันเวลาที่เรานัดไว้เท่านั้นเองค่ะ นำร่องเฉพาะกรุงเทพมหานครก่อนนะคะ และอีกไม่นานเกินรอเขาอาจจะมีการขยายไปที่จังหวัดที่เป็นสีแดง จังหวัดพื้นที่เสี่ยง รอบๆกรุงเทพมหานครด้วยค่ะ ก็เอาเป็นว่าติดตามข่าวกันต่อไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ